สองชิ้น
อยากกิน น้ำจิ้มดำค่ะทุกคน
อืม
อือหือ
ขอมวนก่อนเด้อ อืม ครับ มาแล้วครับ ตำซั่วนี่
กรอบมาก
ตอบบ่
อืม เข้ากันมากกับผักสลัด สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาพอกันอีกแล้วค่ะกับเบียร์กับหนุ่ยจ้าพี่น้อง มื้อนี้คืออยาก น้ำจิ้มดำค่ะพี่น้องค่ะ น้ำจิ้มดำกับหมูกรอบนะคะทุกคน
อืม
มาจ้า แซ่บๆนำกันจ้ามีตำซั่วมานำเด้อค่ะพี่น้องจ้า อืม
อือหือโอ้ย
โอ้โห
สอนทุกคนนะว่าสอนสอนอยู่ใส่
อันนี้
อืม อ่ะมาเดี๋ยวนี้ โอเค
มาจ้าพี่น้องจ้าแซ่บๆนำกันจ้าได้หมูกรอบมานำจ้าพี่น้องจ้าอู
ตอนนี้ใหญ่เลยพี่น้อง
้ หมูกรอบจ้า มาจ้าแซ่บๆนำกันจ้าพี่น้องจ้า เอาขอฉีกก่อนเลยนะโอ้
จัดเลยครับจัดเลย
อือหือ เอาเลยอ้วน ขอจิ้มอันนี้หน่อย
เอ็ดเป็นซอสจริง
อยากกิน น้ำจิ้มดำค่ะทุกคน น้ำจิ้มซีอิ๊วดำนะคะ
อืม
อือหือ
ขอมวนก่อนเด้อ อ่าเส้นขนมจีนไหม
อืม
ติดกันเลย ไล่แตกรถคันนี้ตำซั่วนี่
กรอบมาก
ตอบบ่
อืมต้องกินกับ
มาละมีนะมาละ
สลัด เข้ากันมากกับผักสลัด
อืม ครับ มาละครับ อืม คนมาลำดีจ้ะ
อืม ฟิน มาลาหินนกจ้ะ อืมแก้ไป
อืม ยังไม่เจียมหวาน แซ่บป่ะ
หั่นแบบนี้ไม่โอเค
ป่ะ
อืม มันไม่กรอบ
ถ้วยเลยพี่น้อง จิ้มกระไดได้พี่น้องเลื่อนนี่น้ำจิ้มเนี่ย เปรี้ยวหวานครับ
หมูกรอบกับ เส้นข้าวปุ้นจ้ะพี่น้องจ้า มาเด้อมาเด้อพี่น้อง
เป็นเมียงได้เบิด
ได้จ้ะ จานลองบ่เอามาให้บ่
อืม ตัวตัวเองเอาไปเอง
เอ้ยเอามาเนี่ย บ่ใส่ละ
อืมครับ
อืม
น้ำจิ้มนี่เข้มข้นนะพี่น้อง โอ้โหดูดิ
รากหอมชูอร่อย
ของมักพี่น้อง อืม ท้องห้อง <laughs> หิวเขาพี่น้อง
ท้องร้อง ตายแล้ว ท้องร้องต่อหน้าผู้ชาย <laughs> นี่ พี่น้องจ๋าแบบนี้เลย อืม กรอบแบบ
พี่น้องถามมาว่า ใส่ไม่อย่าง
ซาลามอนอีกนะคะ
สลาโมนิกนะครับผม สอนมาสนามไม่มานะ
อืม อืม ตอนของ
ครับ
เอาจานลองไหม เอาไหมคะ
ไม่เอาครับ อืม
อร่อย เป็นน้ำจิ้มปาด <laughs> เข้าปากได้บ่ล่ะ เข้าปากได้บ่พี่น้อง
ได้รอบ
อืม อืม
กินไปเบิดเก็บไว้ได้ จะถึงได้พี่น้อง
จะไปเป็นเดือนเที่ยว ผัก
ใครไม่น้ำจิ้มนี่พักเบิดสวนหมด
มัน
ครับ
มันเข้ากันเนาะเออเนาะ
นะครับ น้ำจิ้มมันจะแล้วแต่คนนะพี่น้องพี่น้องจะบางคนจะไม่ทำเข้มข้นนะ แต่นี่สูตรเข้มข้นเลยพี่น้อง
ค่ะ สูตรเข้มข้นแบบนี้เลยจ้ะ
จิ้มนิดเดียวนะรู้เรื่องหล่นนะ
อืม อยากกินผัก
อืม จิ้มนิดเดียวแล้วรู้เรื่องหมด จะหอมซีอิ๊วก่อนเนาะ
อร่อย ฟิน ฉีกไปเลยจ้ะพี่น้องโอ้โห อือหือ
อืม
พันบ่ พันสิ
อืม พันเลย
โอ้
อืม อันนี้ก็แซ่บนี่ตาความจูนนี่
ถึงลงก่อน น้องว่า เบียร์กินคำใหญ่หลาย อืม
ลดหุ่นอยู่นะ
อืม ลดหุ่นค่ะทุกคน
อืม
กินเบาๆวันนี้
อืม เป็นเบา
กินเบาๆนะคะกินผักเยอะๆหมูกรอบเยอะ
ๆพอลดหุ่นอยู่
ๆลดหุ่นจ้ะพี่น้อง
เป็นเบา
อืม อืม อืม
ๆเข้ากันครับ
อืม
แซ่บพี่น้อง
แซ่บ ขึ้น <laughs>
แซ่บเนาะ ลมหนาวออกนี่เนี่ย
แม่นจ้ะ พี่น้องว่าสาวเบียร์ใส่ว่าเจ้าสิลดหุ่นว่า
อืม ขอกินมันหน่อย
เจ้าก็กินของมันๆเหรอ
อยากกินเนาะ
<laughs> น้องว่า
บ่
หืม
เรื่องว่าคืออยากกินน้ำมันบ่
อืมเพื่อจะกินแต่ของมันๆนะคะ <laughs> พี่น้องก็เป็นห่วง
รสหุ่นแนวใดบ่
อืมลดหุ่นแนวใดบ้าง อย่าลดหุ่นบ่ได้นะ
ได้ไปเลยขอฮักเจ้าคือก่อนละ
บื้ย
ใส่อาแคนหลับ <laughs>
บ่ฮักก็ต้องฮักแหละวะ มาหอด มาหอดนี่ล่ะ บ่ฮักก็ต้องฮักล่ะ อืม
ครับ แซ่บอีหลี
คุณเด้ ลดหุ่นกินน้ำจิ้มหวานบุ้ย อืม
ชิ้นนี้มันหนาเกิน
ไม่ใช่ จริงๆเนื้อมันอร่อยมากนะ แต่ว่า ป๊าหั่นไม่ลึก ถ้าหั่นลึกมันก็จะฉีกง่าย เนี่ย ถ้าหั่นไม่ลึกก็สิเป็นแนวนี้ค่ะพี่น้อง มันสิ ฉีกข้างล่างไม่ได้ ถึงได้บอกหน่อยเวลาทำหมูกรอบถ้าเบียร์กินอ่ะ หั่นให้เป็นชิ้นเลย แต่ว่าถ้าความสวยงามก็ต้องแบบนี้นะคะ ทุกคนมันสวยงามเนาะ ถูกไหม เวลาทำหมูกรอบสวยงามต้องทำแบบนี้ เป็นแผ่นอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดว่าเอากินง่ายนะ ก็ต้องหั่นเลยเป็นชิ้นๆเลย ชิ้นใครชิ้นมัน มันกินง่ายค่ะทุกคน เขาขอกินมะเขือเทศ
อ่ะ <laughs> อืมอืม ครับ
อร่อยจริง
แซ่บไปเลย
มันฉีกออกยากเห็นไหม เลยจ้ะพี่น้อง
ผักชีอีสานบ้านเฮาครับ หอม แซ่บ อยากกินขัวหนูเด้
ใครอยากกินป่น เป็นบักกี้เหล้า
<laughs> มานี่ละป่นแหน่ขัวหนูแหน่ ป่นปลา
อยากกินป่นปลาไหม อืมใส่ผักหลายๆเนาะวันเนาะ
อืม ป่นปลา ตำแจ่ว
อืม พันเอาเลยวัน อืม ของหมัก เส้นหน่อย แล้วเขาพูดไง <laughs> อร่อย อืม อืมขอบคุณค่ะ
อืม
เอามามันลาก ใหญ่กว่ากันหมด อืม
อืม เดือดแดงหน่อยแล้วพี่น้องเด้อ
อืม
ครับ
ครับ
กินหมดเนี่ย
กินเลยเขาจะกินมาชูให้หมด ให้หมดอันนะ อืม
อืม
เนี่ย
เอาเนื้อเนื้อแบบนี้พี่น้องสุดยอดเลย
อืม ถ้ามีน้ำจิ้ม ถ้ามีน้ำจิ้มตัวนี้พี่น้อง มันจะทำให้กินผักได้เยอะ เนาะ อืม อืม อร่อยมาก ขอกระดาษหน่อยค่ะ แซ่บคือเก่าจ้ะ คืออยากน้ำจิ้มดำ
อืม
ไปเห็นเขาเจ้ากินไอ้หมูหัน แล้วเราคือ ยังไม่ได้มีโอกาสแบบ ไปทางที่เขาขายหมูหันเนาะ ถ้าสั่งมาก็คงไม่กรอบ
อยากกินมากเลย
อืม
บ่ได้ไปทางไหนครับพี่น้อง
เคยสั่งมาแล้วแบบ มันบ่กรอบจ้ะพี่น้องจ๋า ก็เลยบ่ กินลงคลิปเนาะปาเนาะ เพราะว่ามันไม่กรอบเลยทุกคน คือมันต้องเหมือนกับว่าเราต้องไปกินแบบเขาย่างใหม่ๆอะไรอย่างนี้เนาะ อืม ถ้าเขาสับมาให้แล้วคือเอามาอบ ใหม่นะ คือมันก็ ไม่เป็น
อืม
ชิ้นไม่เป็นตัว เอาพูดง่ายๆถ้าเขาสับมาให้มันก็ไม่สวยอะไรเงี้ยค่ะทุกคน มันต้องไปนั่งกินอยู่ห้านนะสินะพี่น้องแซ่บๆกรอบๆยังไม่มีโอกาสไป
แม่น
ค่ะพี่น้องคะ สำหรับมื้อนี้นะคะกราบขอบคุณขอบคุณพี่น้องค่ะที่เขามาติดตามรับชมรับฟังนะคะพี่น้องคะผู้ใดมักคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เบียร์กับหนุ่ยนำแน่เด้อค่ะพี่น้องค่ะสำหรับมื้อนี้เบียร์กับหนุ่ยขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า
สวัสดีคร
สวัสดีคั่ะ
บ